ปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ในมิติทางโบราณคดีสถานที่แห่งนี้ มีความแตกต่างจากปราสาทขอมทั่วไปอย่างไร วันนี้อาจารย์สันสุทธิบุญโยธยาน นักพิภพวิทยานักดาราศาสตร์ จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกลุ่มปราสาทตาเมือน ในมิติความเป็น unseen ติดตามไปพร้อมกันครับ
เมื่อกล่าวถึงปราสาทขอมที่ชื่อปราสาทตาเมือนธม ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมจำนวนมากคงจะคุ้นชื่อนี้จากสื่อที่ออกไป ทั่วประเทศครับ กรมศิลปากรเนี่ยระบุว่าน่าจะสร้างประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ครับ ตั้งอยู่บนภูเขาพนมดงรักของจังหวัดสุรินทร์ ตัวปราสาทเนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ200 กับ 8 เมตร รายการลุยผ่านเลนส์ จะไม่กล่าวถึงประวัติความเป็นมาเพราะว่าท่านผู้ชมก็คงไปหาอ่านเอาเองได้ในเว็บไซต์ของกรมศิลปากร ในที่นี้เราจะเจาะลงไปในประเด็นที่ยังเป็น unseen ครับแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในสารบบของเอกสารทางวิชาการทั่วไป จะมีอะไรนั้นตามมาดูครับ